สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพรพรรษาบัวแก้ว
สวัสดีครับ
ชื่อเล่นชื่อน้องษา อายุ สิบสอง ปี มาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อือหือ
น้องสามาจากอุบลราชธานี
ใช่ค่ะ
เมืองดอกบัววันนี้มากับใครมีใครมาเชียร์บ้างคะ
คุณแม่ค่ะ
เหรอคะ แล้วคุณพ่อมาด้วยไหมคะ
คุณพ่อไม่ได้มาค่ะ บ้านนี้อยู่กันห้าคนค่ะ มีพ่อแม่น้องชายหนูแล้วก็คุณยายค่ะ รายได้ในบ้านมาจากการที่คุณพ่อเป็นพนักงานซักผ้าที่โรงพยาบาลเขมราฐค่ะ คุณแม่ก็ขายข้าวเหนียวปิ้งและข้าวต้มมัดค่ะ เพราะว่าเงินเดือนคุณพ่อค่ะ มันก็ไม่พอใช้เพราะว่ามันต้องจ่ายค่าบ้านด้วย ถ้าคุณแม่ไม่ทำบางทีหนูอาจจะไม่มีเงินไปโรงเรียนเลยก็ได้ คุณแม่เริ่มทำตั้งแต่แปดโมงเช้าค่ะ แล้วก็เสร็จประมาณสามทุ่ม คุณแม่ก็จะนอนประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ตีหนึ่งก็ต้องตื่นมาใส่ขนเอาขนมใส่ถุงแล้วก็ไปขายตอนประมาณตีสองครึ่งค่ะ เพราะว่าที่บ้านหนูขายส่งให้รถพุ่มพวงค่ะ เขาจะมารับประมาณตีสองถึงตีสี่เพื่อไปขายต่อค่ะ เวลาไปขายไปขายที่ตลาดสดเขมราฐค่ะ ได้กำไรวันละ สามถึงสี่ร้อย บาทค่ะ หนูช่วยคุณแม่ทำข้าวเหนียวปิ้งค่ะ ถ้าวันที่ไปโรงเรียนเลิกโรงเรียนมาหนูก็จะช่วยห่อข้าวเหนียวปิ้ง ถ้าเป็นวันหยุดหนูก็จะห่อตั้งแต่แปดโมงเช้าห่อข้าวต้มมัด แล้วก็ทำข้าวเหนียวปิ้งด้วยค่ะ ไม่ไม่อยากให้แม่เหนื่อยด้วยค่ะ ถ้าหนูไม่ช่วยแม่ก็จะได้นอนช้า รักมากค่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่ยอมเหนื่อย เพื่อจะให้หนูมีเงินไปโรงเรียนค่ะ
อืม โอเค ตอนนี้ เอ่อ เราได้สิ่งที่เราช่วยก็คือช่วยเตรียมพวกขนมให้คุณแม่อย่างนี้ใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้ว แล้วมันส่งผลกับการเรียนไหมเรียนได้เท่าไหร่อยู่ทุกวันนี้
หนูก็เรียนได้ สามจุดเก้าห้า ค่ะ
โอ้
ฮะ
โห โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรลูก
หนูอยากเป็นพยาบาลค่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆคุณพ่อมารับหนูก่อนจะเลิกงาน ก็หนูก็จะไปอยู่กับคุณพ่อแล้วหนูก็เห็นพี่พยาบาลเขาใส่ชุด ก็มันก็ดูน่ารักค่ะแต่จริงๆหนูอยากเป็นหมอ
อืม
แต่ว่าค่าเทอมมันแพง หนูไม่อยากให้พ่อกับแม่เหนื่อยด้วยค่ะ
โอ้
โอ้ตายแล้ว
แสดงว่าวันนี้ต้องมาโชว์อะไรที่เกี่ยวกับขนมแน่ๆเลยใช่ไหม
กันเอ้ย
พวกเรานี่คงจะได้ลิ้มรสแล้วสินะ
แม่ บอกเลยว่ามันเป็นลาภปากของพวกเราพี่หอย
<laughs> ก่อนที่เราจะโชว์ความสามารถความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
หนูอยากได้เป็นหลังคาบ้านค่ะเพราะว่าอยู่ที่บ้านเวลาฝนตกมันก็จะ
อืม
ไหลลงมาข้างล่างค่ะ บางครั้งหนูนอนมันก็จะโดนมือหนูด้วย
อ๋อเหรอ คือตอนนี้มันรั่วอยู่ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม โอเค อ่ะเป็นกำลังใจให้
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อ่าเชิญครับ
สาสวัสดีครับสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่มารายการนะ หนูเป็นเด็กที่พูดจาน่าฟังมาก
ใช่
ฉะฉานแล้วก็รู้
ฉะฉานมาก
ในสิ่งที่ตัวเองทำเนาะ
ค่ะ
สิ่งที่หนูทำคือข้าวเหนียวปิ้ง กับข้าวต้มมัดใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกรรมการครับเรามาดูกันว่าสิ่งที่น้องสาช่วยคุณแม่ทำทุกๆวันเนี่ยเขาทำยังไงนะครับทีมงานขออุปกรณ์หน่อยครับ
อืม
สูตรนี้เป็นสูตรดั้งเดิมของครอบครัวไหมลูก
ใช่ค่ะ ทำตั้งแต่คุณย่าทวดแล้วค่ะ
อ๋อ นี่คือวัตถุดิบที่เราจะใช้ในการทำข้าวเหนียวปิ้งนะครับ เดี๋ยวให้น้องสาอธิบายว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำค่ะ
เออ
หนูแช่ไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็มานึ่งค่ะ
แล้วนี่อะไรลูก
เป็นกะทิค่ะ กะทิหนูต้มใส่เกลือแล้วก็น้ำมันนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำมันเวลาแกะกินแล้วมันจะไม่ติดใบตองค่ะ
อ๋อ นี่น้ำตาลเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เกลือ
ใช่ค่ะ
อ่าไหนลองทำให้กรรมการดูลูก หนูนึ่งข้าวเป็นไหมลูก
เป็นค่ะ น้ำตาลหนูจะใส่เยอะหน่อยนะคะเพราะว่าเวลาตอนแรกหนูใส่มันอาจจะหวานมาก
โอ้
แต่พอมันซึมเข้าไปในข้าวแล้วตอนเย็นมันก็จะไม่จืดด้วยค่ะ
อ๋อ นี่คือข้าวเหนียวปิ้งกี่ชิ้นนะลูก
ประมาณ สิบ ชิ้นได้นะคะ
อ๋อ นี่คือสิบชิ้นนะครับ แล้วก็ใส่กะทิเนาะ
ค่ะ ใส่กะทิ
ขั้นตอนนี้คือคลุกให้เข้ากันใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ท่านกรรมการครับเสร็จแล้วชิมเลยไหมครับ
ไว้ เขาต้องเขาต้องปิ้งก่อนไม่ใช่เหรอฮะ
อ๋อครับครับ อันนี้คือเสร็จแล้วทำไงต่อลูก
ก็พักไว้ สิบห้า นาทีให้มัน น้ำกะทิกับน้ำตาลมันซึมเข้าในข้าวค่ะ
อ๋อ คือจะมีตามสูตรเนี่ยต้องใช้เวลา สิบห้า นาที แต่ว่าเราลัดขั้นตอนได้ทีมงานมีเตรียมในสิ่งที่น้องทำไว้ล่วงหน้าแล้วครับ ทีมงานครับ เชิญครับ นี่ก็คือข้าวเหนียวที่เราพักแล้ว สิบห้า
ใช่ค่ะ
นาที แล้วนี่มีมาเพิ่มคือ
ไส้ถั่วเหลืองค่ะ
ถั่วเหลืองเนาะ
ถั่วเหลืองก็ไปแช่ก่อนมานึ่ง แล้วก็เอามาบดแล้วก็ใส่น้ำตาลกับเกลือนิดหน่อยค่ะ
ลองห่อให้กรรมการดูนิดหนึ่งครับ
ขั้นตอนแรกหนูก็เอาใบตองมาทำเป็นกลวยค่ะ แล้วก็ เอาข้าวลงไปให้ถึงครึ่ง
ครึ่งหนึ่งก่อนใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ถึงครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็เอาไส้ถั่วเหลืองใส่ แล้วก็เอาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมาปิดค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็
อืม
พับลงตรงกลางค่ะ
ครับ
พับขวาแล้วก็เอาซ้ายทับแล้วก็พับตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ไม้กลัด
แล้วก็ต้องกลัดใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
และนี่คือขั้นตอนเสร็จเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ก็ต้องไปปิ้งใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ปิ้งนานไหม
ปิ้งประมาณถ้าไฟแรงก็แค่ห้านาทีก็ได้ค่ะ
ก็จะสุกแล้วก็พร้อมทานได้เลย
ใช่ค่ะ
ท่านผู้การครับอยากชิมยังครับ
ก็ก็ได้อ่ะ
อืมไม่ลีลาสิ เดี๋ยวเขาตัดใจ
ไม่อยากเนาะ
อยากครับอยากครับ
อยากสิ
ทีมงานครับเดี๋ยวขอข้าวเหนียวปิ้งของน้องหน่อยครับมีส่วนที่น้องปิ้งไว้ก่อนแล้ว
ขอบคุณ
โอ้ยตาย
ครับขอบคุณ
ครับ
แล้วน่ารัก
ครับ แหมพอปิ้งแล้วสวยเลยอ่ะ
อ
สวยขึ้นไปอีกือ่ะ
ม
เนี่ยครับ
มันจะหอม
นี่ นี่คือสิ่งที่น้องทำล่วงหน้าก่อนจะเข้ารายการ เดี๋ยวให้กรรมการลองชิมดูนะครับ
ยินดีเลยค่ะ
ครับ
โอ
อ่ะแจก้ก่อนแจกหนุ่มๆก่อน
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
เฉียบขาด
ค่ะ
มันยังร้อนอยู่เลยอ่ะอร่อยเลย
เนาะ
อร่อย
ตรงนี้มันหอมหอมใบตองจะหอมหวาน
อืม
มันด้วย
หวานมันหอม
ใช่
กลมกล่อม
อร่อยนะ
อร่อยฮะอร่อย
กรรมการให้ผ่านไหมครับ
ผ่านฮะ
ผ่านครับ
ยอดเยี่ยมมากลูก โจทย์ต่อไปนะครับเตรียมตัวเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับอีกหนึ่งความสามารถของน้องก็คือทำข้าวต้มมัดครับทีมงานครับมาครับ ข้าวต้มมัดเนี่ยบางคนก็
อร่อยเลยนะครู
อร่อย
เรียกข้าวต้มผัดนะ
อืม
เรียกได้สองชื่อ
ใช่ครับข้าวต้มผัด
อ่า
ขออีกอันนึงนะครู
ทางกรรมการครับ น้องสาเนี่ยเขามี ข้าวต้มมัดสองไส้ด้วยกันมีไส้อะไรบ้างลูก
เป็นไส้หมูกับกล้วยค่ะ
มีไส้หมูกับไส้กล้วย
หืม
ไม่เคยเห็นเลย
หมูนี่คือเป็นไส้เค็มนะ
อืม
เดี๋ยวให้น้องสาสาธิตให้ดูว่าการทำข้าวต้มมัดน่ะต่างจากข้าวเหนียวปิ้งยังไงลูกเชิญเลยครับ
ไม่เคยกิน เฮ้ยมีไส้หมูด้วยเหรอ
อืม
นี่ต้องใช้ใบตองกี่ชิ้นลูก
สองค่ะ
สองชิ้นเนาะ
อร่อย
แล้วก็พับเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาข้าวมาใส่ตรงกลาง
ข้าวนี่คือข้าว
ข้าวที่ใส่กะทิกับเกลือค่ะ
แล้วเป็นข้าวสารหรือข้าวสุกลูก
เป็นข้าวสารค่ะ
นี่คือข้าวสารนะครับ แล้วก็วางกล้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ประประกบด้วยข้าวนะ นี่คือ ข้าวต้มมัดที่เราเห็นเป็นประจำนะนี่ได้หนึ่งชิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวต้องประกบกัน
ข้าวไม่ต้องเยอะมากค่ะ เพราะว่าถ้าไปต้มใส่เยอะมันก็จะทำให้ใบตองแตก
เดี๋ยวก่อนนะหนูบอกต้องเอาไปอะไรนะ
ตอนเอาไปต้มค่ะ
ต้มเหรอลูกปกติเคยได้ยินมาว่าเขานึ่งไม่ใช่เหรอลูก
ใช่ค่ะ
แต่สูตรของหนูคือ
ต้มค่ะ
โอ้ต้มโอ้
อ๋อเหรอ
ถ้าข้าวสารมันต้องต้มครับแต่ถ้าข้าวเหนียวเนี่ยที่เขาไปนึ่งคือเขามูนไว้แล้วเขาก็แค่ไปนึ่ง
เออโอ้นี่เป็นสูตรของบ้านเราเนาะ
ใช่ค่ะ
สูตรคุณย่าทวดเนาะ
อ๋อเหรอ
เขาใส่ข้าวสารถูก
ใช่ค่ะ
โอ้
ปกติเขาต้มเราใส่ข้าวเหนียว
เสร็จแล้วค่ะ
ท่านผู้การครับเสร็จแล้วหนึ่งชิ้น
โอ้โหสวยด้วย
นี่คือไส้กล้วยนี่ผมอยากดูไส้หมูมากผมเกิดมาไม่เคยเห็นครับ
อืม อืม เออ ไม่เคยเหมือนกัน
ไส้หมูลูกอยากดูไส้หมู
ลองดูสิ
เดี๋ยวขออนุญาตหยิบนี้ขึ้นมานี่คือส่วนมันไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ไม่เคยกินเว้ย
เราใส่ส่วนมันเพราะอะไรลูก
น่าสน
เพราะว่า ถ้าเป็นเนื้อมันก็จะแข็งค่ะเวลาไปต้ม
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
พอเป็นมันมันจะนุ่มใช่ไหมลูก
หอมด้วยเนอะ
มีความบ๊ะจ่างนะ
อ
อืม
บ๊ะจ่างก็
ืม
ใช่ใช่ใช่
จะอย่างเงี้ยบ๊ะจ่างจะใส่หมู
กลิ่นอายกลิ่นอายมีมี
อ๋อใส่ถั่วเหลืองด้วย
ใช่ค่ะ ใช้เชือกฟางมัดค่ะ
เพราะ
เพราะว่าตอนต้มอันนี้มันจะสุกยากก็ต้องการให้มันแน่นด้วยค่ะ
อ
อ๋อื
ม
แค่ช่วงมัดนี่ก็สำคัญนะครู
ใช่ต้องมัดให้
ถ้ามัดไม่เป็นนี่
อืมต้องมัดให้แน่นใช่ไหมลูกต้องมัดให้รอบๆนี่คือเท่ากันทั้งหมดคือห้ามแตกถูกไหมลูก
ใช่ ใช่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยครับนี่ก็คือไส้หมูครับ ท่านกรรมการครับชิมเลยไหม
เอามา
อุ้ยมันต้องต้มก่อนสิ
ไม่ไม่
ชิมไหม
หนูอิ่มแล้ว
พี่ก็อิ่ม
หนูอิ่มแล้วครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวของครูกับของพี่หอยเรามีให้ครับทีมงานครับขอที่เราต้มแล้วให้กับพี่หอยกับ
ขอบคุณฮะ
<laughs> ก็เราก็ไม่น่ารีบ
พี่โก้
ช่วงนี้ช่วงนี้อยากลองชิมไส้หมูด้วยครับ
ได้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 ให้กรรมการหน่อยครับทั้งสามท่านครับเชิญครับต้มไว้แล้วครับน้องต้มไว้แล้ว
อืม
น้องสาทางนี้ลูกใกล้
มันโอ้ยมันมีมะพร้าวด้วยเหรอ
อ๋อมีมะพร้าวมาแบบนี
ๆน้องสาอธิบายลูกกินยังไงลูก
้
ยังไงลูก
ทำไมหนูต้องมี
มีน้ำตาลมาด้วยเหรอคะ
น้ำตาลมาด้วยกินยังไงลูกแล้วมีมะพร้าวด้วยเหรอนี่คือตามสูตรเลยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ไส้หมูลูกอันไหนไส้หมู
บอกกรรมการลูกกินกินยังไงลูก
ไส้ไส้หมูไส้หมู
อันไหนไส้หมู
อันไหนไส้หมูลูกอันนี้ไส้หมู
คืออันนี้ค่ะ
อ๋อ
นะ
อันนี้เป็นข้าวต้ม
อ่ะงั้นเราต้องของ
อ่ะที่กลมๆไส้หมู
งั้นเราของคาวก่อน
เออเออ คือไส้หมูเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่มะพร้าวใช่ไหมลูก
ทานได้
ไม่ต้อง
ใช่ค่ะ
เลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลย
กรรมการครับไม่ไม่ต้องหมดก็ได้ครับพอชิม
อ่า
พอชิม
ได้
ไม่อะฮะ
บอกเขาสองคนเถอะค่ะ
มันก็เป็นมารยาทฮะ
ครับ พี่โก้รู้
ต้องบอกว่า ไม่ได้จัดจ้านอะไรนะฮะรสชาติไม่ได้จัดจ้านแต่
อ่า
นัว
อ่า
กินแล้วอยากกินคำต่อไป
อ่า
โอ้ใช้กล้วย
อืม
หอมมาก
อืมพี่ต้องกินหมู
อืม
หนูไม่เคยรู้เลยว่าผสมกันออกมาแล้วมันพอดีขนาดนี้
หอมมาก
ลงตัวนะฮะ
มัน
เออมันมันผสมกับ
มัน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 ทำหน้าที่ดี
ถั่วดี
แสดงว่าเขาคลุกไอตัวข้าวได้ลงตัวด้วยไงเพราะว่าเขามีปรุงรสใช่ไหมลูกมี
มากพี่ มี
ใช่ค่ะ
มีพริกพริก
กะทิมีน้ำตาลมีเกลือ
มีพริกไทยด้วยป่ะหลงพริกไทยป่ะ
ใช่ค่ะ
พริกไทยในหมูอ่ะ
อืม อืม
เกิดมีคนบอกว่าอยากจะให้หนูที่บ้านทำส่งเพิ่มเนี่ยกำลังการผลิตบ้านเราไหวไหมลูกถ้าถ้าสั่งเพิ่มเราจะเป็นภาระไหมหรือว่ายังรับได้อยู่
เออ
ยังรับได้อยู่ค่ะ
อืม
เอา
ก็จะ
อืม
ที่บ้านมี Facebook มีอะไรไหม
มีค่ะ
อ่า
ชื่อชื่ออะไรลูกชื่ออะไรลูก
เป็นชื่อคุณแม่ค่ะ
ขึ้นให้ดูเลยครับทางบ้านครับถ้าอยากจะสนใจสนับสนุนน้องนะครับก็ติดต่อผ่านคุณแม่ได้น้องสามารถผลิตได้เพิ่มก็จะเป็นทำให้รายได้ที่บ้านมั่นคงยิ่งขึ้นตาม
ขึ้นเลยฮะนี่ฮะ อร่อยฮะอร่อย
Facebook นี้เลย
อร่อยจริงๆยืนยันเลยค่ะกำลังจะไปของหวานแล้วนะคะ
มั่นใจว่าอร่อยฮะ
ท่านผู้การครับระหว่างที่ท่านชิมตรงนี้ไปเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
ผมขออนุญาตเตรียมตัวภารกิจสุดท้ายเลย
โอ้ยินดีครับ
ได้เลยค่ะ
ทีมงานครับภารกิจสุดท้ายมาเลยครับ สาลูก รบกวนปิดตาก่อน ท่านกรรมการครับตอนนี้น้องสาปิดตาแล้วแล้วเราก็มีบางสิ่งมาท้าทายน้องสาครับทีมงานครับมาครับ สาลูก
ค่ะ
เราจะมี ข้าวต้มมัดสามชิ้น ให้หนูทาย อันนี้ทีเด็ด สาลูก
ค่ะ
นี่คือข้าวต้มมัดของร้านหนู
ค่ะ
หนูน่าจะต้องจดจำได้ว่ากลิ่นที่ได้กลิ่นต่อไปนี้คือกลิ่นใบตองที่ห่อข้าวต้มมัดไส้อะไร
ค่ะ
ท่านผู้การครับให้เลือกก่อนว่าชิ้นไหนครับ กลางหรือว่ามาซ้ายมือผมครับ อันนี้นะครับอันนี้นะครับอ่าได้ครับ สาลูกขอมือครับ อ่ะ
ได้ค่ะ
ได้เลยลูก ไส้อะไรลูก
กล้วยค่ะ
ไส้กล้วยครับท่านคณะกรรมการครับคำตอบคือ
กล้วยค่ะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับไส้กล้วยครับ ผมว่าเราต้องวัดใจแหละ
วัดใจนะ
เราต้องวัดใจผมว่ามันน่าจะอันนี้นะ
ใช่ใช่
น่าจะอันนี้นะ
ใช่
สาลูก
ค่ะ
หนูจะเก่งเกินไปละหนูต้องเจอชิ้นนี้ลูก อ่า ท่านกรรมการครับ อันเนี้ย <laughs> เขา <laughs> สาลูกขอมือครับ มีลังเลรู้เลยว่าลังเลอะไรลูกไหนหนูบอกหนูช่วยแม่ทำมาต้องหลายปีไงลูก
เอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อ
อย่างน้อยหนูต้องจะจำจำกลิ่นได้สิลูก หนูดมแล้วรู้สึกไงลูก
หนูได้กลิ่นเป็น ถั่วดำกะทิแล้วก็ข้าวค่ะ แต่ว่าใบตองมัน เหมือนไม่ต้ม
อะไรลูก
มันมันเหมือนไม่ใช่ใบตองต้มค่ะ ของหนูมันจะต้มแล้วใบตองมันจะไม่แห้งแบบเหมือนอันนี้ค่ะ
ทีมงานอาจจะเผลอไปเวฟแบบไม่แน่ใจนะ
อ่า
อาจจะไปเข้าเครื่องหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไปเวฟอีก
ไม่ใช่ของหนู
ฮะ
ไม่ใช่ที่หนูทำค่ะ
ไม่ใช่ที่หนูทำ อย่างแรกคือหนูคิดว่าไม่ใช่ที่หนูทำนะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าให้หนูเดาไส้ลูกหนูคิดว่าไส้อะไรลูก
เผือกเหรอคะ
ไส้
เผือก
เอาที่ร้านไม่มีนี่ลูก
ไส้เผือกครับท่านกรรมการครับไม่น่าเชื่อนะครับเด็กที่บอกเราว่าอยู่
ครับ
ชำ
กับข้าวต้มมัด
ชำนาญเนาะ
มานานเนี่ยแต่พอเวลาเรามาท้าทายแบบนี้ตอบเป็นไส้เผือก ใช่ไหมครับ
ใช่นะ
ใช่
ใช่
สิ
ถูก
ครับ
คะ
ต้องลูกเก่งมากครับ
แม่
โอ้
โอ้โ
โอ้พี่
โห
ห
ตุ๊กอะพี่ตุ๊กนิสัยไม่ดี
สับขาหลอกอ่ะ
ภายใต้
อุ๊ยน่ารักอ่ะ
ที่ปิดตานี่หนูกังวลไหมลูก
มาก
กังวลนะกังวลนะ แต่ว่าหนูตอบถูกหนูเก่งมากลูกชิ้นนี้ไม่รู้จะเล่นยังไงกับหนูดีเอ่อหนูต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะลูกพี่ๆทีมงานเนี่ยหนูตอบกล้วยไปแล้วก็ไม่ใช่หมายความว่า ชิ้นต่อไปจะเป็นไส้หมูนะ
ค่ะ
หนูเข้าใจใช่ไหมลูกเพราะว่าพี่เขาจะมีหลอกล่อเนาะ
ใช่ ค่ะ
ดังนั้นพี่ซุป คืออย่างแรกเลยครับผมจะใช้เปลือกนอกเป็นใบตองเปลือกนอกที่ไม่สัมผัสกับ ไม่สัมผัสกับกับตัว
ตัวข้าว
แล้วเขา
วัตถุดิบเลย
เหนียว
เขาจะได้กินยังไง
ไม่ไม่เจอข้าวไม่เจอไส้ข้างในเลยครับหนูจับก่อนลูกหนูจับก่อนเนี่ยลูกอันนี้ยากมากลูกมันคือเปลือกนอกเลย
แล้วให้ไปแค่นั้น
ให้ไปนิดเดียวพอครับนี่คือเปลือกนอกที่ไม่สัมผัสกับข้าว
ได้แล้วค่ะ
อ้าว
ได้เลยลูก
ได้ค่ะ น้วมเป็นไส้หมู
ไส้หมู
ใช่ค่ะ
อะไรทำให้หนูตอบว่าไส้หมูลูก
มันยังมีกลิ่นของ หอมแดงติดอยู่ด้วย
เฮ้ย มันจะมีกลิ่นได้ไงลูกนี่คือเปลือกนอกนะ
ถ้าดมดีๆมันจะมีอยู่ค่ะ
อืม
ใช่
หนูตอบว่า
ไส้หมูค่ะ
กรรมการคงไม่อยากให้หนูเสียใจถ้าพูดคำเฉลยนะลูกไม่เป็นไรลูกมีสามชิ้นตอบถูกสองก็เก่งละหนูเปิดผ้าปิดตาเลยลูกคำเฉลยอยู่ตรงนี้ลูก
ค่ะ
ถูกต้องครับไส้หมูครับ เก่งมากครับเก่งมากลูกเก่งจริงๆครับทีมงานครับเชิญครับตอบถูกหมดเลยครับโอ้โห ท่านกรรมการครับวันนี้เราได้รู้จักกับเด็กสู้ชีวิตอีกหนึ่งคนที่ช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวด้วยการทำข้าวเหนียวปิ้งทำข้าวต้มมัด ทั้งสามท่านครับรู้สึกยังไงกับเด็กคนนี้ครับน้องสาครับ
วันนี้ขอบคุณมากสำหรับข้าวต้มมัดที่อร่อยมากนะคะ
อร่อยมาก
ค่ะ
คุณไม่เคยกินเลยไส้หมูที่หนูเอามาเนี่ยอร่อยจริงๆนะคะแล้วก็ข้าวเหนียวปิ้งของหนูนี่เด็ดจริงๆเหนือไปกว่าฝีมือสิ่งหนึ่งที่ครูเห็นเลยคือทั้งความกตัญญูแล้วก็ความเป็นเด็กที่รักการเรียนหนูตั้งเป้าไว้ว่าอยากเป็นหมอ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
แล้วหนูรู้สึกว่ามันจะแพงเดี๋ยวงั้นลดลงมาหน่อยละกัน ครูไม่อยากให้หนูลดความฝันเราต้องวางเขาไว้เราอย่าไปลดความฝันเรามีหน้าที่เพิ่มความพยายาม
ค่ะ
ครูอยากให้หนูชัดเจนเลยนี่คือคุณหมอหนูออกมายืนพูดหนูเคลียร์มากหนูพูดแบบกล้าหาญฉะฉาน มันคือความเป็นคุณหมอที่อยู่ในตัวหนูลูก
ค่ะ
นะคะเอาสิ่งดีๆนี้ไปไปช่วยเหลือคนอื่นในอนาคตเอาความรู้ความสามารถของเรานะคะไปช่วยเหลือคนอื่นในอนาคตอย่าลืมอย่าลดความฝันจงเพิ่มความพยายามขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านคณะกรรมการครับตอนนี้หลังคาที่บ้านนะครับทรุดโทรมไปมากแล้วครับมันมีรูแล้วก็มันก็คือกันแดดไม่ค่อยได้กันฝนไม่ค่อยได้ครับนี่คือสิ่งที่ผลักดันแล้วก็พาน้องสามาซูเปอร์เท็นครับนี่คือความฝันของน้องครับ
พวกเราทั้งสามคนให้
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
สาลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของหนู
ค่ะ
เรื่องราวความสามารถแล้วก็เรื่องราวการเป็นเด็กดีของหนูให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านชื่นชมแล้วก็ปลาบปลื้มในตัวหนูมากนะครับฝากบอกหนูว่าเรื่องหลังคาไม่ใช่ปัญหาพี่ๆทีมงานคุยกับช่างท้องถิ่นแล้วค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมหลังคานะครับทางผู้ใหญ่
ค่ะ
King Power ดูแลให้กับน้องสาครับไม่ต้องกังวลลูกแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะลูกมีของขวัญพิเศษบางอย่างจะให้หนูเป็นความฝันแถมลูกหนูไปมองด้านนั้นลูก พี่ๆทีมงานครับขอความฝันแถมครับ
อืม
สาพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
หันมามองได้แล้วครับนี่
เอ
ทีมงานก็คิดเหมือนท่านคณะกรรมการครับก็คือว่า สามจุดเก้าห้า เนี่ยลองถามก็ดูนะ สามจุดเก้าห้า เนี่ยหนูได้ สามจุดเก้าห้า ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ในห้องหนูเนี่ยมีใครได้มากกว่า สามจุดเก้าห้า ไหม
ไม่มีค่ะ
นี่คือที่หนึ่งของห้องฮะ
โอ้
คือฝันอยากเป็นหมอแต่ว่ามีความกังวลบางอย่างพี่ๆทีมงานก็เลยบอกว่าเอาตรงนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นหนังสือสำหรับสอบเพื่อจะเป็นหมอซึ่งพี่ซุปคิดว่าหนูอาจจะยังไม่ได้ใช้ในวันนี้แต่หนูเอาไปตั้งไว้ที่บ้านเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายบอกกับหนูว่านี่คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตหนูในอนาคตเมื่อถึงวันหนึ่งนะลูกหนูจะได้ใช้หนังสือเหล่านี้
ใช่ ค่ะ
ฝึกติวตัวเองเพื่อจะนำหนูไปสู่เป้าหมายที่หนูอยากเป็นนั่นก็คือเป็นคุณหมอนะลูกนะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ทาง King Power มอบให้กับลูกมีซ่อมแซมหลังคาแล้วก็มีหนังสือมอบให้ด้วยรวมมูลค่าวันนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะ
สาลูกตอนหนูจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยเมื่อถึงตรงนั้นจริงๆถ้าหนูติดขัดอะไรหนูคุยกับพี่ทีมงานนะแล้วเรามาว่ากันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าตรงนี้เป็นปัญหาเรื่องทุนเรามาคุยกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวทางรายการจะลองหาลู่ทางช่วยหนูตามกำลังที่เราทำได้เพื่อให้หนูไปสู่ฝั่งฝันของหนูนะลูกนะ
ค่ะ
ณตอนนี้ไม่เป็นไรลูกตั้งเป้าไว้ก่อนเป็นหมอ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 โตขึ้นหนูจะเป็น
ค่ะ หมอค่ะ
ขอบคุณมากลูกแม่ค้าขายข้าวเหนียวปิ้งข้าวต้มมัดของเราและว่าที่คุณหมอครับน้องสาลูกเชิญครับขอบคุณมากนะครับที่มารายการครับ ท่านผู้ชมครับในเทศกาลสงกรานต์นี้ King Power Online ขอส่งความสุขถึงบ้านกับสินค้าดีลพิเศษดับร้อนตลอด สิบเอ็ด วัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอม เครื่องสำอาง สินค้าแฟชั่น และเครื่องใช้ไฟฟ้าช็อปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการ Home Delivery จัดส่งฟรีทั่วประเทศ เมื่อช็อปขั้นต่ำ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับช็อปออนไลน์ได้ง่ายๆผ่านเว็บไซต์ king power dot com และ King Power Application ตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบแปด เมษายนนี้นะครับ
ซูเปอร์เท็นทุกวันเสาร์ห้าโมงเย็น